สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่แปลงเล็กนะคะเหมาะสำหรับ ทำการเกษตรแล้วก็ปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ เอ่อเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะคะ อยู่ในเขต ตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะคะ เอ่อลักษณะโฉนดเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ไปป้านด้านหลังนะคะ มีสาธารณะสองด้านนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของที่นะคะ ที่ดินที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายยกแปลงเลยนะคะ ในราคา แปดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ค่าหักโอนคนละครึ่งนะคะ อันนี้ด้านหน้าที่เริ่มจากมุม เสาปูนนะคะ ที่เห็น ฉีดสเปรย์สีแดงนะคะ เรื่อยไปจนถึงธง ธงปักไม้สีแดงตรงต้นกล้วยนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ สามสิบ เมตร และลึกลงไปนะคะ ตอนนี้เกษตรกรเจ้าของที่ได้ปลูก ไม้ล้อมไว้นะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์ชมพูทิพย์ แล้วก็ไม้ ประดับหลาย ๆ อย่างนะคะ เขาเรียกไม้ล้อมนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าที่เลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ลงมาจากถนนเส้นหลัก สามสี่ศูนย์ โดยประมาณ สาม กิโลนะคะ อันนี้ ทางด้านขวามือของทิพย์นะคะ วิ่งออก สามสี่ศูนย์ ไป โดยประมาณถึงถนน สามสี่ศูนย์ มาถึงหน้าแปลงนี้ก็โดยประมาณ สาม กิโลนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านชุมชนนะคะ เป็นลักษณะรูปโฉนดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ลึกลงไปมีสาธารณะสองด้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีชุมชนด้านหน้าที่นะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ สำหรับทำที่อยู่อาศัยหรือทำการเกษตรแปลงเล็กๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ ที่ทำการเกษตรแปลงเล็กๆนะคะ ราคาเราขายยกแปลงนะคะ ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ค่าหักโอนคนละครึ่งนะคะ มีสาธารณะทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ สวัสดีค่ะ